สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคภูมิแพ้ในแง่ของการปฏิบัติตัวนะครับ จะไม่ได้พูดถึงเรื่องของยานะครับ โดยผมจะเจาะลึกลงไปในว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง เวลาที่เราไปเจอสิ่งที่เราแพ้ เราควรจะมีวิธีในการจัดการกับมันอย่างไร ถ้าเกิดว่าเราแพ้สัตว์เลี้ยงตัวเองเนี่ยมันมีวิธีอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ที่จะพอช่วยเหลือได้บ้างนะครับ ผมก็จะเล่าเรื่องพวกเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมทั้งหมดให้ฟังนะครับ แต่จะไม่ได้ลงไปถึงว่าจะใช้ยาตัวไหนยังไงอะไรดีนะครับ อันนี้เป็นเจาะลึกไปถึงวิธีในการปฏิบัติตัวแล้วกันนะครับ ว่าทำยังไงให้ดีขึ้นนะฮะ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะฮะ สำหรับเรื่องของโรคภูมิแพ้นะครับ คลิปที่แล้วผมก็ได้พูดไปค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ แต่ว่าปัจจัยแรกของการที่เราจะทำให้โรคภูมิแพ้ของเรามันหายได้หรือดีขึ้นได้เนี่ยก็คือการหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ซะก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นประการแรกคือจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเองแพ้อะไรนะครับ โดยสิ่งที่แพ้เนี่ยมันอาจจะมีมากกว่าหนึ่งอย่างนะครับ ดังนั้นก็จะต้องมีการสังเกตอะไรบ้างที่สามารถทำให้เราแพ้ได้นะครับ อันนี้ไม่นับในกรณีของเรื่องของอาหารแล้วก็ยานะครับ สิ่งที่เราแพ้เนี่ยนะครับ ก็มักจะต้องเป็นอะไรที่มันสามารถลอยอยู่ในอากาศได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นเกสรดอกไม้ สปอร์ของเชื้อรานะครับ แล้วก็พวกรังแคต่างๆ พวกไรฝุ่นที่เล็กๆนะครับ หรือบางคนแพ้ตัว ด้วงเล็กๆอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าเป็นกรณีของ แมลงเล็กๆอย่างเงี้ย บางคนก็แพ้ได้นะครับ ก็จะต้องมีการสังเกตตัวเองว่าอาการของเราเนี่ยมันเริ่มหลังจากที่เราทำอะไร เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหนนะครับ เราอยู่ตรงส่วนไหนของบ้านที่ทำให้เรามีอาการมากกว่าปกตินะครับ เป็นช่วงไหนของปี เราออกไปเจอต้นไม้อะไรมาก่อนไหมนะครับ ต้นนี้เราเคยเจอหรือเปล่า ต้นนี้มันออกดอกอยู่ไหมนะครับ ถ้ามันออกดอกอยู่ก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องก็ได้นะครับ อ่า แบบนี้เป็นต้น มันเป็นข้อแรกของการที่เราจะก้าวไปสู่ว่าเราจะหลีกเลี่ยงมันได้ยังไงนะครับ ข้อที่สองแน่นอนว่าเป็นเรื่องของการจัดสิ่งแวดล้อมในบ้าน อย่างที่บอกก็คือว่าสิ่งซึ่งมันลอยอยู่ในอากาศได้นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่เราสูดหายใจเข้าไปได้แล้วก็เกิดอาการแพ้นะครับ แต่ทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในอากาศตลอดไปนะครับ มันก็จะมีสิ่งที่แพ้บางอย่างเนี่ยมันอยู่ที่พื้นผิวนะฮะ เช่นอยู่ตามโต๊ะตามเตียงตามหมอนหรือผ้าม่าน หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าของพวกนี้เนี่ยต่อให้มันตกอยู่ที่พื้น แต่ถ้าเรามีการเดินการกวาดการที่มีลมพัดผ่านบริเวณนั้นสิ่งนั้นน่ะมันก็จะฟุ้งขึ้นมาในอากาศทำให้เราหายใจเข้าไปได้อยู่ดีนั่นเองนะครับ นั้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องระวัง ถามว่าทำยังไงดีนะครับ ประการแรกห้องเราควรจะต้องมีของให้น้อยที่สุดนะครับ เพราะยิ่งมีของเยอะ พวกฝุ่นพวกนี้มันก็จะเกาะอยู่ตามที่ต่างๆทำให้เรามีโอกาสที่จะหายใจเข้าไปได้ มีโอกาสที่จะฟุ้งกระจายได้นะครับของอะไรที่มันดูดฝุ่นไว้เยอะนะครับ ของประดับตกแต่งบ้านทุกอย่างนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลนะครับ ตุ๊กตาที่มันมีขนขนอะไรพวกนี้นะครับ หรือ ถ้าเรามีสิ่งที่มันมีผ้าอยู่เช่นโคมไฟที่มันมีตัวครอบเป็นตัวผ้านะครับหรือผ้าม่านพรมนะพวกนี้นะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายแหละที่เราวางไว้เช่นบางคนมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงเครื่องเล่นวิดีโอนะครับหรือว่าตัวกล่องอะไรก็แล้วแต่นะครับพวกนี้มันจะมีฝุ่นมาเกาะได้นะครับฝุ่นพวกนั้นมันก็จะลอยออกมาได้ทำให้เราสามารถหายใจมันเข้าไปแล้วก็เกิดอาการแพ้ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับของทุกอย่างที่เรามีตกแต่งอะไรก็แล้วแต่นะครับควรจะเก็บไว้ในตู้ให้หมดตู้ที่มีกระจกปิดหรือว่ามีตัวประตูปิดนะฮะถ้าเป็นพวกตุ๊กตาเราเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าการใส่มันไว้ในถุงพลาสติกมันก็จะสามารถที่จะจำกัดฝุ่นไม่ให้มันไปเกาะข้างในได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งจะสามารถช่วยได้นะยิ่งห้องเรามันโล่งเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้โอกาสที่มีฝุ่นมาเกาะเนี่ยมันก็จะน้อยลงเท่านั้นนะครับ ถ้ามันมีพรมอยู่ถ้าเป็นไปได้เราควรจะเอาพรมออกแต่ถ้าเอาออกไม่ได้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าการทำความสะอาดพรมบ่อยๆนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีถามว่าการทำความสะอาดพรมบ่อยๆนี้คือทำยังไงนะฮะเพราะบางคนก็คิดถึงว่าเออเอาเครื่องดูดฝุ่นไปดูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยจะสังเกตไหมครับมันจะมีลม ออกมาทางรูหนึ่งนะครับก็คือเป็น เราดูดเข้าไปทางหนึ่งมันก็ต้องมีลมออกมาสักทางหนึ่งแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับฝุ่นที่มันเล็กๆที่เราแพ้เนี่ยมันมักจะไม่โดนกรองด้วยตัวกรองในเครื่องดูดฝุ่นนะฮะยกเว้นถ้าเป็นเครื่องดูดฝุ่นชนิดที่มี HEPA filter อยู่ข้างในอาจจะพอได้บ้างแต่มันก็ไม่ได้กรองได้ทุกอย่างนะครับมันก็อาจจะกรองได้สัดส่วนมากนะแต่โดยทั่วไปถ้าเกิดใครไม่มีเครื่องดูดฝุ่นแบบ HEPA filter เนี่ยก็คือจะต้องระวังสิ่งที่มันเป่าออกมาด้วยนะครับ ทั่วไปแล้วพรมพวกนี้ เดี๋ยวนี้มันจะมีตัวที่อัดน้ำเข้าไปในพรมนะครับคือต้องไปหาดูนะครับมันมีอัดน้ำเข้าไปในพรมเพื่อทำความสะอาดอันนั้นอ่ะจะได้ผลมากกว่านะครับเพราะว่าการที่เราใช้น้ำกับอะไรสักอย่างมันจะทำให้ฝุ่นหรือสิ่งที่เกาะอยู่นะมันไม่ฟุ้งกระจายนะครับถ้าทำแบบนั้นก็จะเป็นการดีนะโดยทั่วไปจะต้องเป็นน้ำที่มีความร้อนด้วยนะครับเพราะว่าแน่นอนอ่ะไรฝุ่นมันก็ชอบอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วไรฝุ่นเนี่ยถ้าโดนน้ำธรรมดาน้ำธรรมดาอุณหภูมิปกติมันไม่ตายนะครับมันโดนน้ำร้อนถึงจะตายนะครับแล้วเราก็ไม่ชอบให้มันไม่ตายด้วยเพราะว่ามันก็สร้างปัญหาให้เราเรื่อยๆเนื่องจากว่าถ้ามันไม่ตายมันก็ปล่อยสิ่งที่ทำให้เราแพ้ออกมาได้เรื่อยๆนะครับดังนั้นเราจึงเป็นจะต้องฆ่ามันทิ้งซะก็คือมันต้องทำบาปบ้างนะครับคือเราจะปล่อยไรฝุ่นเดินไปเดินมาก็ไม่ได้นะครับก็ใช้เป็นตัวเครื่องอัดไอ้น้ำลงไปในพรมเพื่อทำให้มันตายแล้วก็เป็นการทำให้ตัวฝุ่นเนี่ยมันไม่ฟุ้งกระจายนะครับนั่นก็คือเป็นวิธีในการทำความสะอาดพรมหรือถ้าคนจะเอาพรมทั้งผืนออกไปซักเลยก็ได้แต่ก็จะแนะนำว่าใช้น้ำร้อนก็จะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวไรฝุ่นตายได้ถ้าใช้น้ำธรรมดาเนี่ยมันไม่ตายนะก็มันก็อยู่ในนั้นเหมือนเดิมแล้วเราก็แพ้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือกรณีสำหรับคนที่ไม่อยากเอาพรมไปทิ้ง ผ้าม่าน ถ้าเป็นไปได้นะครับคนที่แพ้เนี่ยนะครับอย่าใช้ผ้าม่านนะครับคือห้องผมมันมีผ้าม่านอย่างเงี้ยนะฮะแต่ผมไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่มีปัญหานะครับถ้าคนที่แพ้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เก็บฝุ่นอย่างดีเลยนะครับ ถ้าแนะนำก็แนะนำว่าเป็นพวกมูลี่หรือเป็นพวก บานพับที่มันเป็นไม้อะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่ายๆ โดยการใช้ผ้าชุบน้ำนะครับ พวกผ้าชุบน้ำที่ใช้ตัวที่ทำความสะอาดพวกนี้จะเป็นสิ่งที่ดี การทำความสะอาดบ้าน แนะนำว่าใช้เป็นน้ำทั้งเช็ดทั้งถูอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะสามารถทำให้ฝุ่นมันไม่ฟุ้งกระจายนะครับ การกวาดอะไรพวกนี้ต้องระวังมากๆเลย เพราะว่ายิ่งกวาดมันยิ่งฟุ้งยิ่งฟุ้งแล้วก็เราหายใจเข้าไปนะครับ บางคนถึงขั้นว่าใส่หน้ากากเพื่อที่จะทำความสะอาด แต่ว่าต้องบอกไว้เลยนะครับว่าฝุ่นพวกนี้มันเล็ก แล้วบางครั้งมันก็ลอดหน้ากากเราเข้าไปอยู่ดีนะครับ ถ้าท่านจะเอาให้ชัวร์จริงๆก็ต้องใส่ เอ็น เก้าสิบห้า หรือว่า เค เอ็น เก้าสิบสี่ ในการทำความสะอาดนะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนก็ยังมีปัญหาอยู่ดี เพราะว่า บางคนเนี่ยมีภาวะหนึ่งนะฮะ คือ เวลาเป็นภูมิแพ้นานๆแล้วเนี่ยเยื่อบุทางเดินหายใจของเรามันจะไวต่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่แพ้ก็ตามนะครับ ดังนั้นเวลามีกลิ่นมากระทบ มันก็จะมีอาการกำเริบได้นะครับ แล้วหน้ากากที่ว่าเนี่ย เอ็น เก้าสิบห้า หรือ เค เอ็น เก้าสิบสี่ เนี่ยนะครับ มันไม่กันกลิ่นครับนะ แล้วบางคนถ้าเกิดกลิ่นมันกระตุ้น ความชื้นมันกระตุ้น ยังไงใส่หน้ากากแบบนี้มันก็จะเป็นอาการพวกนั้นขึ้นมาอยู่ดี ดังนั้นเนี่ย แนะนำว่าควรจะทำความสะอาดโดยการใช้น้ำดีที่สุดนะครับ ถ้าจะใส่หน้ากากไปด้วยก็ได้ แต่อย่าใส่หน้ากากแล้วก็ไปกวาดเหมือนเดิม เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีปัญหา ถ้าเกิดว่าใครมีเครื่องดูดฝุ่นที่มันพ่นลมออกมาได้แล้วไม่มี HEPA filter การใส่หน้ากากเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็อาจจะช่วยทำให้ท่าน มีอาการลดลงในขณะที่ทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งสามารถที่จะใช้ได้ในการจัดการ สิ่งแวดล้อมนะฮะ อ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของห้องนอนกันบ้าง เพราะว่าแน่นอนหลายๆคนนะครับ ตื่นมาแล้วก็จะมีอาการคัดจมูกนะฮะ หรือบางคนน้ำมูกไหลตอนเช้าๆ เพราะว่าถ้ามีอาการแบบนี้แปลว่ากลางคืนท่านต้องไปเจออะไรมาแน่นอนนะครับ ก็มันก็อยู่ในห้องนอนเรานั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์พัดลมหรือหน้าต่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แน่นอนว่าจะต้องทำความสะอาด แล้วมีกี่คนที่ทำความสะอาดพัดลมตัวเอง นะครับ บางทีเราดูที่ใบพัดเลยก็ได้นะครับ มันมีฝุ่นติดอยู่เยอะแยะ เราไม่ได้ไปทำความสะอาดมัน มันก็พัดออกมาให้เราหายใจเข้าไปนั่นแหละครับ แล้วมันพัดเอาอะไรมาครับ ก็สิ่งที่เราแพ้นั่นแหละครับ หรือแอร์ถ้าเราไม่ได้ทำความสะอาดมันไม่ได้ล้างมันเนี่ยนะครับ ฟิลเตอร์ของแอร์ก็แน่นอนว่ามันไม่ได้กรองได้ทุกอย่างนะครับ มันไม่ใช่เป็นฟิลเตอร์ HEPA filter ซึ่งละเอียดมากๆนะครับ มันก็จะปล่อยเอาสิ่งที่เราแพ้มาให้เราหายใจอยู่ดี ดังนั้นแอร์พัดลมพวกนี้ต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับ ต้องล้างฟิลเตอร์บ่อยๆ ส่วนบ่อยแค่ไหนก็แล้วแต่บ้านคนเลยนะครับ เดี๋ยวนี้คงจะต้องบ่อยมากเพราะว่ามันมี พี เอ็ม สองจุดห้า เต็มไปหมดนะครับ อ่า นี่คือต้องทำพวกนี้ให้ดีนะครับ อย่าให้ลมมันเป่าโดนหน้าเรา แต่มีข้อยกเว้นหนึ่งข้อเท่านั้นที่อาจจะให้ลมเป่าโดนหน้าเราได้หนึ่งกรณีเท่านั้นนะครับ กรณีเดียวเลยนะครับ ก็คือการใช้เครื่องกรองอากาศนะครับ การใช้เครื่องกรองอากาศเนี่ย เหมือนที่ผมได้พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ มันไม่ได้กรองได้ทุกอย่างนะครับ มันบางอย่างมันกรองไม่ได้ แล้วมันก็กรองได้เฉพาะสิ่งที่ลอยไปลอยมาในอากาศเท่านั้นนะครับ มันไม่สามารถกรองสิ่งที่มันแปะอยู่กับพื้น อยู่กับพื้นผิวตามผนังอะไรพวกนี้มันกรองไม่ได้นะครับ มันกรองได้แต่สิ่งที่ลอยไปลอยมา แล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะหายใจเฉพาะสิ่งที่เราไม่แพ้แล้วผ่านการกรองมาแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งก็คือการตั้งเครื่องกรองอากาศไว้ใกล้ๆตัวเรานะครับให้มันกรองอากาศในห้องนอนซึ่ง ต้องเป็นห้องปิดนะครับถ้ามันมีห้องเปิดแล้วเราก็มีลมมาจากที่อื่นมีหน้าต่างมาจากที่อื่นแน่นอนว่าถ้าเราแพ้อะไรสักอย่างที่มันลอยเข้ามาในหน้าต่างมันไม่มีทางกรองได้หมดหรอกครับนะไม่มีทางกรองได้หมดถ้ามันเป็นห้องปิดมันจะมีโอกาสกรองได้มากกว่าแต่ยังไงก็ตามผมก็เข้าใจว่าไม่มีใครที่จะทำห้องปิดได้ตลอดเวลานะครับดังนั้น เอาเป็นว่าถ้าสมมุติในกรณีที่ท่านนอนอยู่เนี่ยใช้เครื่องกรองอากาศให้มันเป่ามาโดนตรงตัวท่านพอจะได้อยู่ แต่ว่าวิธีที่ปลอดภัยอย่างหนึ่งก็คือใช้เครื่องกรองอากาศนี่นะครับไว้ในห้องนอนท่านให้มันเป่าไปกระทบผนังแล้วผนังนั้นลมมันกระเด้งมาโดนท่านอีกรอบหนึ่งอันเนี้ยจะดีที่สุดนะครับอ่ะ อีกอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะบอกไว้ก็คือว่าเดี๋ยวนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า มันเยอะใช่ไหมครับแล้วหลายๆคนก็แนะนำบอกว่าเออเนี่ยเราควรจะปิดประตูปิดหน้าต่างนะครับซึ่งก็เป็นความคิดที่ถูกต้องนะครับคืออย่างน้อยมันก็กันได้บ้างแต่มันไม่ได้กันได้ทั้งหมดครับเพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันเล็กแล้วบางทีมันก็เล็ดลอดตามตามรอยต่อกระจกตามประตูบ้านที่เราเข้ามาหรือเราเปิดประตูบ้านมันก็ลอยเข้ามาเราใส่รองเท้าเข้ามาในบ้านมันก็ลอยเข้ามาหมดนะครับพวกนี้มันเข้าบ้านได้ดังนั้นเนี่ย ทั่วทั่วไปมันจะต้องใช้เวลาระยะหนึ่งในการกำจัด พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันเข้าไปในบ้านของเรานะครับคือยังไงบ้าง ถ้าเราจะเข้าบ้านเนี่ยถ้าเป็นไปได้คนที่มีเครื่องกรองอากาศซึ่งสามารถควบคุมระยะไกลได้ด้วยโทรศัพท์มือถืออย่างบ้านอย่างที่ผมอยู่ที่อเมริกาผมก็จะมีอยู่เครื่องนึงซึ่งสามารถใช้มือถือในการควบคุมมันได้ เราก็จะกดให้มันทำงานสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนที่เราจะเข้าบ้าน ในบ้านนั้นก็คือเรา จะปิดหน้าต่างหรืออะไรไว้ก็ได้นะครับก็คือเนี่ยผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งมันกรองอากาศเรียบร้อยแล้วเราถึงเข้ามาในบ้านอันนี้มันอาจจะพอช่วยลดปริมาณสิ่งที่เราแพ้ที่อยู่ในบ้านได้นะครับ อ่านี่เป็นวิธีที่ควรจะต้องทำนะครับใช้น้ำทำความสะอาดอย่าอะไรอย่าใช้อะไรที่มันปัดแล้วก็ฝุ่นมันลอยขึ้นมาพวกไม้ขนไก่พวกอ่า ไม้กวาดอะไรเงี้ยต้องพยายามหลีกเลี่ยงนิดนึงสำหรับคนที่แพ้มากๆนะครับเพราะมันจะลอยฟุ้งกระจายใช้น้ำเช็ดก่อน จะดีที่สุดนะครับใช้ถูพื้นอะไรพวกนี้ดีแล้วก็อย่าให้มีอะไรอยู่ข้างนอกเยอะๆนะ ทีนี้มาถึงเรื่องของสัตว์บ้าง แน่นอนว่า สัตว์เลี้ยงคนเราก็ต้องมีอาจจะมีนกมีมีหมามีแมวอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าบางคนนะโชคร้ายคือแพ้ของพวกนี้นะครับ คือที่ดีที่สุดก็คือการเอาของพวกนี้ไปไว้ที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านของเรานะครับเพราะว่าต่อให้เราจำกัดบริเวณให้มันอยู่นอกบ้านอย่างเดียวนะครับบางคนเลี้ยงแมวก็บอกว่าเลี้ยงนอกบ้านอย่างเดียวเลี้ยงหมาก็ขอให้อยู่นอกบ้านอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะครับหรือบางคนก็บอกว่าเออให้หมาอยู่ข้างนอกไม่เข้าห้องนอนของเรา มัน มันกันอะไรไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าหมาแมวพวกนี้เขาจะมีส่วนที่เราแพ้เนี่ยล่องลอยออกมาในอากาศแล้วมันก็จะฟุ้งอย่างเงี้ยไปไปมามาได้ทำให้เราแพ้ได้อยู่ดีนะครับแล้วอย่างที่ผมเล่าในวิดีโอคราวที่แล้วเรื่องเกี่ยวข้องกับแมวเนี่ยนะครับคือแมวเนี่ยไอตัวที่ทำให้แพ้หรือที่เราเรียกว่า allergen ของของแมวเนี่ยนะครับมันเหนียวอ่ะมันจะติดอยู่กับที่ต่างๆได้นานเพราะฉะนั้นต่อให้เราเอาแมวออกจากบ้านเราไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่ในบ้านเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันไม่ได้หายไปไหนขนาดนั้นบางทีอาจจะใช้เวลาสักประมาณ หกเดือนด้วยซ้ำไปกว่าเราจะเริ่มรู้สึกดีขึ้นดังนั้นการที่จะเอาแมวไปไว้ที่อื่นแล้วบางคนจะบอกว่าเนี่ย หมอบอกว่าให้เอาแมวไปให้ญาติซะเพราะเราแพ้ เอาเนี่ยเอาเอาแมวผ่านไปแล้วอาทิตย์นึงเรายังแพ้เหมือนเดิมเลย ผ่านไปแล้วเดือนนึงเรายังแพ้เหมือนเดิมเลยเอ้ยอย่างนี้มันก็ไม่เห็นจะต่างยังไงกับตอนที่แมวมันอยู่บ้านเราแล้วเราก็คิดถึงมันเราไปเอาแมวกลับมาดีกว่าก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ ไอ้ตัวที่เราแพ้เนี่ย มันอยู่กับบ้านเราอะไปอีกนานเลยครับนะฮะนานเลยก็คือบางทีเป็นหลายเดือนอะนะครับกว่าเราจะเริ่มรู้สึกดีขึ้นมันเหตุผลเพราะว่ามันติดอยู่กับที่ต่างๆนะครับแล้วมันก็ฟุ้งขึ้นมาได้นะนั่นก็คือปัญหาของ ของการที่เราเอ่อป้องกันเรื่องของสัตว์เวลาที่เราแพ้นะครับก็ต้องทำแบบนี้นะฮะ ส่วนคนที่บอกว่าเอ้ยยังไงฉันก็จะไม่เอาหมาแมวนกที่ฉันเลี้ยงอะไปไว้ที่อื่น มันพอมีวิธีอะไรไหมอะนะครับ คือมันก็พอมีวิธีอยู่บ้างแต่ว่าแน่นอนว่ามันไม่ได้ผลแน่ๆนะครับคือไม่ไม่มีทางจะได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ท่านจะไม่แพ้นะครับข้อแรกท่านต้องใช้ยาแน่ๆอันนี้แน่ๆคือการสวนล้างไซนัสที่ผมสอนไปคราวที่แล้วเนี่ยใช้นะครับแล้วการใช้ยาก็คือต้องใช้สเตียรอยด์พ่นจมูกแน่ๆใช้โดสขนาดสูงแน่ๆไม่สามารถลดได้ชัวร์ๆนะครับมันจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้คือท่านต้องทำ เพราะว่าถ้าท่านจะอยู่กับสิ่งที่แพ้อยู่ตลอดเวลายังไงก็ต้องทำนะครับอ่ะนี้ทำแล้วนอกเหนือจากนั้นก็ต้องทำอะไรบ้าง แมวเนี่ยจริงๆผมไม่แน่ใจที่ประเทศไทยมีหรือเปล่าต้องถามสัตวแพทย์นะครับเพราะว่ามันจะมี สิ่งที่แพ้ในแมวอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า Fel D นะครับมันเป็นสารตัวหนึ่ง Feline D แล้วมันเป็นแอนติเจนตัวหนึ่งที่ทำให้คนแพ้นะตัวนี้มันเป็นตัวที่แพ้บ่อยที่สุดของแมวแล้วมันจะมีอาหารบางอย่างซึ่งทำให้แมวอ่ะไม่สามารถปล่อยตัวนี้ออกมาได้มากเท่าไหร่นะครับอาจจะพอช่วยได้ที่อเมริกามันจะมีการทดลองวัคซีนเพื่อให้แมวมันไม่ปล่อยตัวนี้ออกมานะผมไม่รู้ที่ไทยมีหรือเปล่านะครับถ้ามีก็คืออาจจะต้องใช้แบบนั้นนะครับ บางคนอาจจะบอกก็อยากเลี้ยงแมวอ่ะขอเลือกแมวที่มันขนน้อยขนยาวขนไม่มีขนอะไรได้ไหมไม่มีไม่มีประโยชน์ครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาจะเป็นแมวจะขนสั้นขนยาวขนไม่มีขนอะไรก็แล้วแต่มันก็ปล่อยตัวพวกที่ท่านแพ้ออกมาได้เหมือนกันครับมีค่าเท่ากันไม่ว่าจะเลี้ยงพันธุ์ไหนก็มีค่าเท่ากันมันไม่เกี่ยวข้องกับแพ้มากแพ้น้อยขนยาวขนร่วงขนไม่ร่วงก็แพ้เหมือนกันครับดังนั้นเรื่องการถ้าถ้าท่านยังไม่ได้เลี้ยงนะครับแล้วคิดจะเอามาเลี้ยงแล้วถ้าถ้ารู้ตัวว่าแพ้ยังไงก็แพ้นะครับไม่มีทางบอกว่าเอ้ยสายพันธุ์นี้มันไม่แพ้ แต่ปัจจุบันคือมีการพยายาม คิดวิธีบอกว่าเอ้ยถ้าให้แมวอ่าเรา ไม่ให้มีสารตัวนี้ออกมาจากร่างกายแมวคือทำการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมแมวเพื่อให้ตัวนี้ออกมาเลยจะดีไหมคือมีคนคิดนะครับแต่ผมยังไม่รู้ว่าถึงขั้นไหนแล้วมันน่าจะน่าจะมีคนคิดจะพยายามลองทำพวกนี้ออกมาให้เป็นสัตว์เลี้ยงแต่คิดว่าคงไม่ได้มีแมวแบบนั้นทั่วไปหรือว่าหมาแบบนั้นทั่วไปนะครับ ถ้าเราต้องการเลี้ยงจริงๆเราใช้ยาใช้รู้ทุกอย่างเต็มที่แล้วเราทำไงได้บ้าง การอาบน้ำหมาและแมวบ่อยๆครับมันเป็นการช่วยลดพวกแอนติเจนพวกแอลเลอร์เจนพวกนี้ให้มันหายไปนะครับบ่อยแค่ไหนอืม ตรงนี้อาจจะทรมานจิตใจหลายๆคนมากเพราะว่าปกติหมาแมวแล้วเราไม่อาบน้ำบ่อยแต่ถ้าท่านแพ้แล้วท่านต้องการอาบน้ำมันเนี่ย อาจจะต้องแบบอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยอะแมวเนี่ยคือถ้าท่านบอกว่าโอเคอาบอาทิตย์ละครั้ง ไม่ได้หรอกครับแมวพวกนี้พอผ่านไป สามสี่ วันไอสิ่งที่แพ้มันจะออกมาอีกแล้วแล้วมันก็จะหล่นตามที่ต่างๆอีกแล้วนะครับถ้าท่านไม่ล้างมันออกทุกๆประมาณ สองถึงสาม วันยังไงท่านก็จะแพ้อยู่เหมือนเดิมนะครับนี่คือการอาบน้ำที่บ่อยมากนะครับซึ่ง คนส่วนใหญ่ก็ไม่อยากจะทำแต่ถ้าท่านต้องการแล้วท่านรักสัตว์ของท่านจริงๆแล้วท่านต้องการอยู่กับเขาจริงๆแล้วท่านมีภูมิแพ้ท่านควรจะต้องทำนะครับต้องทำนะฮะ อ่านี่คือเป็นสิ่งที่พอทำได้บางคนก็บอกว่าให้ใส่เสื้อได้ไหมก็มันก็พอได้เหมือนกันก็คืออย่างน้อยมันก็กันส่วนที่มันอยู่ในเสื้อไม่ให้มันหลุดออกมาเยอะแต่ยังไงตอนที่ท่านถอดมันก็ฟุ้งกระจายอยู่ดีนะครับนั่นก็คือเป็นข้อเสียของการทำแบบใส่เสื้อแล้วก็หมาแมวพวกนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ค่อยชอบใส่เสื้อหรอกครับใส่แล้วมันก็ยิ่งร้อนไปไปใหญ่นะครับเขาก็จะกัดจะแทะอะไรเงี้ยนะฮะงั้นก็อาจจะไม่สำเร็จนะครับ งั้นนี่คือการดูแลเรื่อง หมาแมวที่ผมพอจะแนะนำได้นะครับคือการอาบน้ำให้มันบ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ใช้ยาอย่างสม่ำเสมอโดสที่สูงแล้วก็ใช้การสวนล้างจมูกบ่อยๆนะครับนั่นคือเป็นได้นะส่วนสัตว์ที่ไม่พึงประสงค์ที่อยู่ในบ้านท่านเช่นเต่าทองแมลงอะไรก็แล้วแต่ด้วงเล็กๆอย่างเงี้ยท่านต้องไปหาทางกำจัดเอาเองแล้วก็พวกหนูนะ หนูเนี่ยก็คือสิ่งที่ท่านแพ้มันมักจะอยู่ในฉี่หนูนะครับคือหนูฉี่เสร็จปุ๊บมันก็แห้งแห้งเสร็จปุ๊บมันก็จะล่องลอยออกมาแล้วท่านก็จะสูดแล้วท่านก็จะแพ้ก็ต้องดูว่าถ้าท่านมีหนูเนี่ยก็ต้องพยายามหาทางกำจัดออกไปก่อนนะครับ บางคนเลี้ยงแฮมสเตอร์อะไรเงี้ยก็อาจจะมีปัญหาได้พวกนั้นคือ อย่างน้อยๆมันมันดูแลยากเหมือนกันเพราะว่าแฮมสเตอร์เนี่ยยังไงมันถ้าท่านแพ้มันก็จะล่องลอยออกมาพวกนกอะไรเงี้ยถ้าแพ้มันก็จะล่องลอยออกมามันไม่มีวิธีอื่นนะครับ ที่ท่านจะสามารถจำกัดอาการภูมิแพ้ของท่านได้พวกนั้นก็คืออาจจะต้องยกให้คนอื่นไปจริงๆนะฮะ สิ่งต่อมาก็คือแมลงสาบนะ แมลงสาบถ้าท่านเห็นเคยเห็นแมลงสาบในบ้านแล้วล่ะก็แม้ว่าครั้งเดียวแม้ว่านานๆทีแม้ว่าเนี่ยมันเดินผ่านมายังไงในบ้านท่านก็จะมีสิ่งที่ท่านแพ้แล้วเกิดจากแมลงสาบมันอยู่ตรงนั้นแล้วครับต้องหาทางกำจัดแมลงสาบก็คืออาจจะเอาตัวดักจับไปไว้ตรงที่มันมีความชื้นเยอะๆพวกท่อพวกอาหารอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องไปดักไว้แถวนั้นเอาแมลงสาบออกจากบ้านก่อนไม่ฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางหายแล้วครับมันก็จะเป็นอยู่เรื่อยๆ เรื่องไรฝุ่นแน่นอนมันจะอยู่ตามพรมตามที่นอนต่างๆนะครับ ไรฝุ่นเนี่ยมันไม่ชอบความแห้ง ถ้าบ้านท่านชื้น ซึ่งเหมือนเมืองไทยบ้านทุกบ้านชื้นหมด มันก็จะชอบมากเลย เพราะว่าพวกนี้มันต้องดูดความชื้นเข้าไปในตัวมันนะครับ แล้วเพื่อให้มันมีน้ำนะ วิธีจะฆ่ามันก็คือต้องใช้ความร้อน ก็คือเอาพวกของที่ใช้ต่างๆเนี่ยไปซักด้วยความร้อนนะครับ แล้วก็อาจจะต้องใช้ปลอกหมอนหรือผ้าคลุมเตียงที่มันมีตารางความถี่สูง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไรฝุ่นมันอยู่ได้อ่าพวกนั้นเป็นต้นนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะ นี่ก็คือเป็นวิธีในการป้องกันคร่าวๆ แต่นอกเหนือจากนี้สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มขึ้นอีก สองสาม อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย ถ้าท่านเป็นคนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยวิธีการออกกำลังกายแบบแอโรบิกแล้ว มันจะทำให้ภูมิแพ้ของท่านดีขึ้นครับอ่าเช่นอะไรบ้างแอโรบิกแอโรบิกเนี่ยหมายความว่าท่านทำกิจกรรมซึ่งมันต้องใช้ความทำซ้ำอยู่เรื่อยๆ เช่นการวิ่ง การว่ายน้ำ การเดินเร็ว การทำพวกนี้ที่มันสม่ำเสมอต่อเนื่องกัน สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีเป็นประจำ พวกนี้มันจะช่วยลดอาการภูมิแพ้ของท่านได้นะครับ แล้วก็เรื่องของความเครียด ยิ่งท่านเครียดมากแล้วก็ภูมิแพ้มันจะกำเริบ ท่านจะต้องหาทางจัดการกับความเครียด ไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่ง แล้วก็เคยอย่างที่ผมเคยเล่าไปเรื่องความเครียด มันมีความเครียดทางด้านร่างกายและความเครียดทางด้านจิตใจนะครับ ความเครียดทางจิตใจนี่คือไม่แปลกทุกคนก็รู้อยู่แล้วอ่ะเครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องแฟน เครียดเรื่องบ้าน เครียดเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่านต้องหาทางจัดการของความเครียด เพราะถ้าท่านไม่จัดการแล้วภูมิแพ้ของท่านมันมักจะกำเริบง่ายนะครับ อีกอย่างนึงคือความเครียดทางด้านร่างกาย ดังนั้นจะเห็นว่าบางคนเวลาที่มีประจำเดือน นะครับ มีอาการเจ็บป่วยอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่าหรือมีคนที่มีภูมิต้านทานผิดปกติเนี่ยในช่วงที่มันอาการกำเริบท่านก็อาจจะมีภูมิแพ้กำเริบได้เช่นกันนะครับ บางคนอ่าเป็นไข้ช่วงนี้ภูมิแพ้มาใหญ่เลยนะครับอ่าก็ต้องไปแก้ไขภาวะต่างๆ ซึ่งทำให้ร่างกายของท่านไม่ปกตินะครับ บางคนมีอาหารบางประเภทที่กินเข้าไปแล้วภูมิแพ้ของท่านมันจะเยอะขึ้น โดยเฉพาะอาหารคาร์โบไฮเดรตบางอย่างนะครับ คือท่านไม่ได้แพ้อาหารเหล่านั้นหรอกครับ แต่ว่าตัวนั้นมันกระตุ้นทำให้ภูมิต้านทานของท่านตอบสนองยิ่งไวต่อสิ่งที่ท่านแพ้มากกว่าปกติ ตรงนี้เนี่ยบอกไม่ได้ว่าอาหารอะไรนะครับ ท่านต้องไปสังเกตเอาเองว่าถ้าท่านกินไอ้ของอย่างเงี้ยทุกทีเลยแล้วไอ้ภูมิแพ้ของท่านมันเป็นเยอะเนี่ย ท่านอาจจะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้นไปบ้างนะครับอ่านี่คือการการออกกำลังกายแล้วก็การลดความเครียด สิ่งถัดมาซึ่งสำคัญมากๆก็คือเรื่องของการนอนหลับนะฮะ ถ้าท่านพักผ่อนนอนหลับได้ไม่เพียงพอแล้วล่ะก็ภูมิแพ้ของท่านมันจะเยอะขึ้นนะครับ ผมเคยอธิบายในเรื่องของการนอนหลับแล้ว ถ้าท่านนอนหลับได้เพียงพอนะครับ มันจะทำให้ร่างกายของท่านมีภูมิต้านทานที่หันเหไปทางที่ต่อต้านกับพวกไวรัส อ่า นี่สำคัญมากนะครับ มันจะเป็นหวัดยากนะครับ แต่ถ้าท่านนอนไม่ค่อยหลับ นอนหลับไม่เพียงพอ นอนหลับๆตื่นๆอยู่เรื่อยๆ นอนแล้วมันมีกรนทำให้หยุดหายใจในขณะหลับ พวกนี้มันจะส่งผลทำให้ร่างกายของท่านตอบสนองไปใน ทางเกิดภูมิแพ้นะครับก็คือท่านจะแพ้ทุกอย่างง่ายกว่าปกติเยอะเลยนะครับแล้วคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยกระดันมีความเสี่ยงมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เป็นภูมิแพ้มากๆเนี่ยเยื่อจมูกมันบวมใช่ไหมครับบวมมันก็หายใจยากหายใจยากกลางคืนเกิดอะไรขึ้นมันก็หายใจทางจมูกไม่ได้มันก็ต้องอ้าปากหายใจอ้าปากหายใจเนี่ยบางคนก็จะหายใจลำบากแล้วบางคนก็จะมีการนอนกรนมีการบวมของต่อมทอนซิลบวมของต่อมอะดีนอยด์ก็ยิ่งทางเดินอากาศแคบเข้าไปใหญ่แคบแล้วเป็นไงครับมันหายใจลำบากหายใจลำบากก็นอนหลับไม่สนิทนอนหลับไม่สนิทท่านก็จะเกิดภูมิแพ้พวกนี้กำเริบมากขึ้นนะครับดังนั้นหมายความว่าคนที่มีภูมิแพ้เกือบทั้งหมดเลยนะครับท่านควรจะต้องไปดูซิว่าท่านมีอาการนอนแล้วหยุดหายใจในขณะหลับหรือเปล่าบางคนหยุดหายใจขณะหลับแบบหยุดจริงๆมีการกรนเนี่ยอันนี้ชัดเจนแต่บางคนมันจะไม่มีอาการพวกนั้น มันจะมีแค่ทางเดินอากาศเนี่ยมันตีบแคบลงทำให้มันหายใจได้ยากขึ้นกลางคืนแต่จะไม่กรน แต่จะไม่กรนนะครับแล้วก็ไม่มีอาการอะไรอื่นบางคนเนี่ยมาด้วยว่าโอ้เราเป็นภูมิแพ้ แต่รู้สึกระหว่างวันเนี่ยมันหงุดหงิดง่ายเหลือเกินแค่นี้บางทีอาการมีแค่นี้เลยหงุดหงิดไม่มีสมาธิรู้สึกหงุดหงิดโดยไม่มีสาเหตุชัดเจนไม่รู้ว่าหงุดหงิดเรื่องอะไรพวกนี้ก็ควรไปตรวจนะครับเพราะว่ามันมีโรคอันหนึ่งโดยเฉพาะในผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่า upper airway resistance syndrome ก็คือ upper airway ก็คือทางเดินอากาศอากาศส่วนบน resistance ก็คือมีความต้านทานอ่าโรคที่มีทางเดินอากาศส่วนบนมีความต้านทานสูงขึ้นพวกนี้ไม่กรน แต่หายใจเข้าไปได้ยากขึ้นแล้วมันทำให้ท่านตื่นอยู่เรื่อยๆแต่ตื่นไม่ได้แบบตื่นมารู้ตัวดีนะครับมันตื่นแบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็หลับต่อแล้วก็ตื่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็หลับต่อพวกนี้นะครับมันจะรบกวนการนอนหลับแล้วพอรบกวนมากๆก็จะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาเช่นความเครียดบางคนปวดหัวบางคนเครียดบางคน หงุดหงิดบางคนไม่มีสมาธิอย่างเงี้ยบางคนก็รู้สึกเพลียๆแต่ไม่รู้มันเป็นอะไรมันอื่นๆมันคิดไม่ออกนะครับพวกนี้ควรจะต้องไปตรวจนะครับถ้าหาอะไรไม่เจอไปหาหมอแล้วก็ตรวจปอดตรวจหัวใจตรวจเลือดตรวจเช็คเลือดประจำปีตรวจสุขภาพประจำปีทุกอย่างปกติหมด อย่าลืมเรื่องการนอนหลับด้วยครับต้องไปตรวจด้วยนะฮะถ้ามันผิดปกติก็ต้องไปแก้ไขนะฮะ อ่าแล้วคนที่เป็นภูมิแพ้มันก็จะมีโรคพวกนี้เพิ่มขึ้นมามากกว่าปกติซึ่งเราจะต้องไปตรวจหานะครับถ้าตรวจหาเจอก็แก้ไขแล้วมันจะได้หลับสบายขึ้นหลับสบายขึ้น มันก็ควบคุมอาการภูมิแพ้ได้ดีขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้นอกเหนือจากนี้สิ่งที่ท่านควรจะต้องทราบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของภูมิแพ้เนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังคือมันจะทำให้ ทางเดินอากาศของท่านเนี่ยไวต่อสิ่งกระตุ้นซึ่งท่านไม่แพ้ ท่านไม่แพ้แต่มันจะไวเช่นกลิ่นนะครับกลิ่นกับข้าว กลิ่นน้ำหอมหรือความกดอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปวันไหนรู้สึกฝนจะตกมาแล้วภูมิแพ้มาเลยทั้งๆที่มันไม่มีอะไรที่ท่านแพ้อยู่ตรงนั้นเช่นสมมุติว่าท่านแพ้ หมาแล้วกันอ่ะ แล้วท่านก็อยู่บ้านใครก็ไม่รู้ที่มันไม่มีหมามาตั้งอ่ะอยู่มาสมมติอยู่มาสักปีหนึ่งอ่ะไม่มีหมาเลยนะครับแต่ท่านรู้ตัวว่าท่านแพ้หมาเพราะว่าแต่ก่อนเคยแพ้เคยรู้ แล้ววันเนี้ย มันอากาศความกดอากาศเพิ่มแบบเฮ้ยเมฆมาครึมๆมาละจมูกตัน ขี้มูกไหลแต่ไม่มีหมาตรงนั้นนั่นอ่ะส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าท่านมีความว่องไวต่อสิ่งที่ท่านแพ้ได้นะครับหรือบางครั้งท่านอาจจะแพ้สารอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่หมาอย่างเดียวอาจจะมีสิ่งที่มันลอยมาแล้วท่านแพ้ตอนนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับมันเป็นได้สองอย่างนะ คือก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้หรือคนที่รู้ตัวว่าเจอสถานการณ์อันเนี้ยแล้วมันจะเป็นทุกทีเราก็ใช้ยาดักมันไว้ครับอ่าใช้ยาดักมันไว้ เช่นถ้าเรารู้ตัวว่าเนี่ยตอนเนี้ยไอ้ดอกเนี่ยมันจะออกมาแล้วท่านจะมีอาการ หรือถ้าท่านรู้ว่าเนี่ยไปแถวแถวนั้นอ่ะเดี๋ยวมันมีดอกพวกเนี้ยมาแล้วท่านจะมีอาการท่านก็ใช้ยาดักไว้ครับส่วนยาอะไรนั้นมันต้องแล้วแต่ความรุนแรงของการตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นของท่านเช่นถ้ามันรุนแรงมากหน่อยนะครับน้ำมูกมาน้ำหูน้ำตาไหลขี้มูกตันอะไรเงี้ยนะครับตันเยอะแยะไปหมดนะครับ การใช้ยากลุ่มที่เรียกว่าโครโมลินเนี่ยมันอาจจะช่วยได้ดีกว่าเพราะว่ามันออกฤทธิ์เร็วมากเลยใช้ไปปุ๊บเนี่ยสามสิบนาทีท่านไปเจอเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นอะไรแล้วยาตัวนี้จริงๆมัน มันมีประโยชน์แค่อย่างนี้อย่างเดียวมันไม่มีประโยชน์อะไรอย่างอื่นมากขนาดนั้นนะครับมันพอช่วยได้แค่อย่างเนี้ย ถ้าเป็นยากินมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นมันอาจจะพอพอได้บ้างนะแต่ถ้าเกิดคนไหนต่อคนไหนตอบสนองดีต่อยากินก็ใช้ยากินครับยาแอนตี้ฮิสตามีนปกติเนี่ย หรือบางคนใช้สเตียรอยด์พ่นจมูกก็ได้แต่ว่าสเตียรอยด์พ่นจมูกมันออกฤทธิ์ช้าหน่อยก็คือสองชั่วโมงหรือบางคนก็ต้องหกชั่วโมงกว่ามันจะได้ระดับที่สามารถป้องกันอาการเหล่านั้นได้คือมันก็ไม่คุ้มมาท่านพ่นแล้วก็รออีก สามสี่ ชั่วโมงแล้วค่อยออกไป มันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมมันนานเกินอย่างเงี้ยยกเว้นว่าท่านพ่นประจำอยู่แล้วอันนี้ก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากขนาดนั้นแต่ว่าวันที่ท่านต้องไปเจอสิ่งเหล่านี้แนะนำว่าจะต้องใช้ยาที่มันเป็นยาแก้แพ้เสริมเข้าไปกว่าที่ท่านใช้อยู่ประจำนิดหนึ่งนะไม่อย่างนั้นก็จะมีอาการเพิ่มขึ้นอีกได้นะครับ โอเคดังนั้นโดยสรุปแล้วนะครับประการแรกของการป้องกันภูมิแพ้คือหาให้ได้ตัวก่อนว่าตัวเองแพ้อะไรโดยการสังเกตสิ่งรอบๆตัวอันที่สองการจัดสิ่งแวดล้อมให้บ้านมันไม่รกนะครับเก็บของทุกอย่างเข้าตู้นะครับทำความสะอาดด้วยน้ำนะครับถ้าเป็นพรมบนพวกอะไรพวกนี้ถ้าเอาออกไปได้ก็ดีนะครับถ้าเอาออกไม่ได้ใช้ความร้อนที่เป็นไอน้ำในการทำความสะอาดอย่าใช้อะไรที่เป็นที่ดูดฝุ่นอะไรพวกนี้เพราะมันจะฟุ้งอย่าใช้พวกไม้ขนไก่ไม้กวาดเพราะมันจะฟุ้งนะครับแล้วก็ปิดประตูบ้านปิดหน้าต่างอะไรเงี้ยช่วยได้นะครับแต่จะต้องมีเครื่องกรองอากาศบ้างเพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันเข้ามาได้อยู่ดีนะครับแล้วก็มันใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งกว่าเครื่องกรองอากาศของท่านจะกรองในสิ่งที่มันลอยไปลอยมาในอากาศได้ดีดังนั้นส่วนใหญ่ถ้าเป็นไปได้ก็เปิดเครื่องกรองอากาศสักชั่วโมงหนึ่งก่อนที่ท่านจะเข้าไปในบริเวณนั้นนะครับ เวลานอน อย่าให้ลมอะไรเป่าโดนหัวเลยยกเว้นอย่างเดียวคือถ้าท่านมีเครื่องกรองอากาศที่เป็น HEPA filter อาจจะเป่าโดนได้นะครับแต่ให้ดีอย่าไปทำอย่างนั้นดีที่สุดก็คือให้มันเป่าโดนกำแพงแล้วเด้งมาโดนท่านอันนี้จะปลอดภัยมากที่สุดนะครับนอนหลับให้เพียงพอถ้าคนไหนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับไม่ว่าจะเล็กจะน้อยอะไรถ้าสงสัยอะไรเนี่ยควรไปตรวจการนอนหลับเพราะคนที่เป็นภูมิแพ้มีปัญหาเยอะและถ้านอนไม่หลับมันจะยิ่งเป็นภูมิแพ้นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับดูเรื่องอาหารเพราะบางคนกินอาหารบางชนิดแล้วทำให้แพ้มากขึ้นนะครับนอกเหนือจากนี้ก็คือ นะยาบางตัวถ้าเกิดกินไปแล้วทำให้มีอาการแพ้กำเริบได้ก็ต้องระวังก็ต้องไปแก้ไขภาวะนั้นนะฮะเรื่องของ ออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะฮะก็เกี่ยวข้องด้วยเรื่องของความเครียดไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายและจิตใจจะต้องไปหาทางจัดการมันนะครับถ้าสัตว์เลี้ยงเอ่อเอาไปให้คนอื่นได้ก็ดีถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปไม่ได้ท่านก็จะต้องอยู่กับภูมิแพ้ที่ท่านเป็นแน่ๆก็ถ้าเป็นหมาเป็นแมวเนี่ยต้องอาบน้ำมันบ่อยมากๆนกนี่มันไม่น่าจะทำอะไรได้นกกับหนูเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยนะครับท่านก็คงจะต้องทนถึงที่สุดนะแต่แต่ผมไม่แนะนำเพราะว่าถ้าสิ่งที่ท่านแพ้อยู่กับท่านมันจะไม่แพ้แค่นั้นมันจะมากขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลานะครับท่านอาจจะมีผลข้างเคียงเช่นตอนแรกมันแพ้แค่จมูกต่อไปเป็นหอบหืดในอนาคตมันจะเป็นมากขึ้นมากขึ้นแล้วหอบหืดก็จะคุมไม่ได้จนกว่าจะเอาสิ่งเหล่านี้ออกไปจากบ้านและเอาสิ่งเหล่านี้ออกไปจากบ้านบางทีใช้เวลาเป็นเดือนเป็นเดือนเลยกว่าที่ท่านจะรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นนะครับโอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ